นิยายเสียงเรื่อง เล่ห์รักนายหัว ตอนที่ยี่สิบเจ็ด เหตุการณ์ไม่คาดคิด รถใครนะ ไม่ใช่รถในไร่เรานี่นา หรือใครหลงเข้ามา สีนินไปดูหน่อยสิ สโรชาขยับปืนที่เอว พร้อมให้สีนินพาไปตรงที่มีรถจอดอยู่ วันนี้เธอออกมาคนเดียว สโรชาตื่นเช้า ยังไม่มีใครตื่น เธอพาสีนินออกมาเลย คิดว่าจะออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าๆ ก่อนไปใต้สักหน่อย สีนินก็ทำท่าดีใจมากที่ได้ออกมา สงสารเจ้ามังกรเหมือนกัน น้องชายเธอยังไม่ตื่น ผู้ชายคนนี้ใครกัน เข้ามาในไร่ของเธอได้ยังไง แต่ก็คุ้นจัง หญิงสาวและสีนินขยับเข้าไปดูใกล้ๆ บัว บัว นี่กริดเอง กริดมาคนเดียว กริดมาคุยกับบัว รู้ไหม กริดคิดถึงมาก วันนี้เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ลงมาคุยกับกริดก่อนนะบัว เป็นโชคของกริดเหลือเกินที่บัวมาคนเดียว กริดเฝ้ารอบัวมาหลายวันมาก ไม่มีโอกาสสักที กริดมาได้ยังไงเนี่ย นี่ยังไม่กลับกรุงเทพอีกเหรอ ตามบัวมาทำไม มีอะไรก็พูดมาเลย บัวไม่มีเวลามากนัก บัวก็อยากจะคุยกับกริดให้รู้เรื่องเหมือนกัน สำหรับกริดบัวให้ได้แค่คำว่าเพื่อนเหมือนเดิมนะ แล้วที่บุกมาอาละวาดที่บ้านบัว ทำไมถึงทำแบบนี้ ไม่เกรงใจบัว แถมยังไม่เคารพพ่อกับแม่บัวอีก ก็บัวหนีหน้ากริดรักกริดบ้างไหม บัวรู้ไหมว่ากริดรักบัวมาก รักมาตลอด กับพิมพันธ์กริดบอกแล้วว่ากริดไม่ได้รัก กริดแค่พลาด กริดรักบัวคนเดียว บัวก็รู้ ทำไมไม่สงสารกริดบ้าง บัวมีคนใหม่ใช่ไหม ถึงได้ทำแบบนี้กับกริด กริดเห็นนะ ไอ้ผู้ชายตัวใหญ่หน้าเข้มนั่น สโรชาลงจากหลังสีนิน เดินเข้าไปหากริด นี่กริดจำไว้เลยนะ บัวไม่เคยคิดกับกริดมากกว่าเพื่อน ไม่ว่าเวลาจะผ่านมากี่ปี บัวก็คิดแค่เพื่อน เข้าใจไหม บัวให้ได้แค่นี้ และถ้ากริดยังตามบัวไม่เลิก บัวจะไม่นับว่ากริดเป็นเพื่อน พิมพันธ์รักกฤษมาก กฤษควรหันไปดูแลภรรยาทำมาหากินได้แล้ว อย่าเอาชีวิตตัวเองมาจมปลักกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง กฤษไม่คิดถึงครอบครัวเลยเหรอ ถ้าไม่คิดถึงพิมพันธ์ก็ให้เห็นแก่แม่พ่อของกฤษบ้าง ท่านจะคิดยังไง ไม่ใช่เด็กแล้วนะ จะสามสิบแล้ว ทำมาหากินได้แล้ว ชีวิตกฤษมีแต่เรื่องนี้เหรอ รักคนที่เขาไม่รัก พอเขาไม่รัก ก็จะต้องตายตามเลยใช่ไหม กว่าจะได้เกิดมา มันยากลำบากแค่ไหน พ่อแม่รักกฤษมากขนาดไหน นี่มันเป็นการกระทำของคนที่เห็นแก่ตัว กฤษไม่ได้รักบัวหรอก เป็นความหลงมากกว่า เชื่อบัวเถอะ กลับไปคิดทบทวนให้ดีๆ มีคนอีกมากมายที่ลำบากมากกว่ากฤษเขายังอยู่ได้ อยู่กับความจริงนะกฤษ ถ้ายังคิดว่าบัวเป็นเพื่อน เชื่อบัว ถ้าไม่เชื่อกัน แม้แต่คำว่าเพื่อน บัวก็ให้กฤษไม่ได้ กลับบ้าน กลับไปคิดให้ดี ไม่ กฤษหน้าแดงก่ำ เขาดื่มมาทั้งคืน เฝ้าคอยติดตามหญิงสาวมาตลอด วันนี้เขาตั้งใจพูดกับเธอให้รู้เรื่อง เขาไม่สนใจใครทั้งนั้น เขาต้องการสโรชา ยิ่งเขาเห็นเธอไปไหนมาไหนกับเจ้าหน้าเข้มนั่น มันยิ่งทำให้เขาร้อนรุ่ม แทบจะบ้าตายเสียให้ได้ วันนี้เป็นโชคของเขา ที่สโรชาออกมาท้าไร่คนเดียว เป็นไงเป็นกัน เขาต้องได้ตัวสโรชา เธอต้องเป็นของเขาคนเดียว เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น และเขาจะไม่ฟังเธอพูดอีก สโรชาถอยหลัง เมื่อกฤษก้าวโซนเซเข้ามาหาเธอ เธอเพิ่งรู้ว่ากฤษเมามาก หน้าเขาแดงก่ำ ตาลุกวาว หยุดนะกฤษ บอกให้หยุด กฤษเมามากรู้ไหม คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก กลับไปเถอะ ยังไม่ทันที่สโรชาจะพูดอะไรต่อ เขาก็เข้ามาถึงตัวเธอ จับแขนข้างซ้ายของเธอไว้ พยายามที่จะดึงเธอเข้าไปกอด สโรชาสะบัดหลุดออกมาได้ เธอถอยห่างเขาออกมา เขาก็ยังพยายามที่จะเข้ามาหาเธอ สโรชาตกใจมาก จะทำยังไงดี ดูท่าว่ากฤษจะพูดไม่รู้เรื่อง และไม่ฟังอะไรแล้ว ยังไม่ทันที่เธอจะป้องกันตัว เขาก็เข้ามาถึงตัวเธออีกครั้ง ผลักให้สโรชาล้มลง กดร่างของหญิงสาวให้นอนลงกับพื้น จะทำยังไงดีบัว จะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ เธอร้องตะโกนเสียงดัง ช่วยด้วย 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 เจ้าสีนินเหมือนรู้ว่าเจ้านายมันได้รับอันตราย มันรีบวิ่งเข้ามาหาเธอ ทำให้กฤษชะงัก เงยหน้าไปมองสีนิน สโรชาอาศัยช่วงนั้นยกขาสองข้างถีบเขาเต็มแรงทำให้เขาหงายหลังกระเด็นออกไป หญิงสาวรีบลุกขึ้น ดึงปืนออกมาจากซองที่เอวเล็งปืนไปที่กริชที่กำลังจะลุกขึ้น หลังจากที่ถูกหญิงสาวถีบกระเด็นออกไป ถอยไป ถ้าไม่ถอยบัวไม่เกรงใจแล้วนะ ปั้งปั้งปั้ง เสียงปืนนี่นา อัครารีบควบเจ้ามังกรให้วิ่งเต็มที่ แทบจะทะยานขึ้นเนิน เขาเอะใจตั้งแต่เช้าแล้ว เห็นสโรชาเดินไปที่คอกม้า นึกว่าเธอเข้าไปทักทายสีนิลและมังกร ตามปกติที่เขาเห็นทุกเช้า เขาเลยอาบน้ำต่อ ออกมาข้างนอกก็ยังไม่มีใครตื่น ดีที่เขาเดินไปคอกม้า และรู้ว่าเจ้าสีนิลไม่อยู่ เขารู้ทันทีว่าสโรชาต้องพาสีนิลไปแน่ๆ เขาตัดสินใจพาเจ้ามังกรออกมาที่ไร่ ถามคนงานในไร่ ทุกคนบอกว่า หญิงสาวพาสีนิลมาทางนี้ เขาก็รีบตามมา สังหรณ์ใจไม่มีผิดเลย ต้องมีเรื่องไม่ดีแน่ๆ น้องบัว ชายหนุ่มตะโกนเมื่อเห็นสโรชากำลังเล็งปืนไปที่ชายคนหนึ่งที่เลือดอาบหัวไหล่ข้างขวา ทั้งสโรชาและกฤษชะงัก อัครากระโดดลงจากหลังเจ้ามังกร วิ่งเข้าไปหากฤษที่กำลังจะเดินเข้ามาหาสโรชา เขาล็อกแขนไว้และเหวี่ยงกระเด็นไปอีกทาง ดีที่กฤษเมามาก แต่ก็ยังพยายามดิ้น แต่ก็สู้แรงของอัคราไม่ได้ เขาเหวี่ยงกฤษกระเด็นออกไปจากสโรชา และตามเข้าไปประเคนหมัดใส่ ไม่ยั้ง ไม่พอเขายังลากเหวี่ยงเต็มแรง ร่างของคนเมากระเด็นไปนอนกองข้างรถเก๋งสีขาวของเขาเอง พี่เข้ม พี่เข้ม พอแล้วค่ะ พอแล้ว กริดเมามาก บัวไม่เป็นอะไร พอเถอะค่ะ สโรชาวิ่งเข้ามาดึงแขนอัคราออกมา หญิงสาวตัวสั่นไม่หาย เธอกอดแขนคนตัวใหญ่ไว้แน่น หายใจเหนื่อยหอบ ถ้าเธอไม่ห้ามเขา ไม่หวัง กริดเละมากกว่านี้แน่ๆ ได้ผล อัคราหยุด เขาหันกลับมามองสโรชา ชายหนุ่มดึงปืนออกมาจากมือหญิงสาวมาถือไว้ เขาสำรวจร่างกาย แขนและขาของเธอ เขาสำรวจตามร่างกายแขนและขาของเธอ เขาแทบจะคลั่ง เมื่อเห็นสภาพหญิงสาว ผมเผ้ากระเจิง หน้าตาตื่นตกใจ เลือดไหลซึมออกมาจากต้นแขนข้างซ้าย แขนเสื้อขาด ถลอก เผยให้เห็นผิวเนื้อที่มีแต่เลือด แก้มขาวข้างซ้ายมีรอยเลือด ดีที่สโรชาใส่กางเกงยีน เขารีบดึงตัวหญิงสาวเข้ามาไว้ในอ้อมแขน กอดร่างบางที่สั่นไปทั้งตัวไว้แนบอกกว้าง น้องบัวไม่เป็นไรแล้ว ปลอดภัยแล้วนะคนดี ปลอดภัยแล้ว สองมือของเขาลูบหัวหญิงสาวและกอดร่างบางนั้นให้แน่นกว่าเดิม เขาหันมองไปที่กริดที่นอนนิ่งอยู่กับพื้น หน้าอัดอีกสักครั้ง นายทำแบบนี้ได้ยังไงวะ ไม่เป็นลูกผู้ชายเลย ทำผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไงกัน นายมีสิทธิ์อะไร เขาอารมณ์ขึ้นอีกครั้ง พระจากสโรชา กระโจนเข้าไปหาคนที่นอนนิ่งกับพื้น กระชากแขนที่เจ็บขึ้นมา และต่อยเข้าที่ใบหน้าของกริดเต็มๆ อีกสองสามครั้ง จนกริดตัวอ่อนทรุดลงไปกองกับพื้น สโรชาเองก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ ดูเวลาเขาโมโหน่ากลัวเหลือเกิน กริดตัวเล็กกว่ามาก ยังไงก็สู้เขาไม่ได้หรอก ใจหนึ่งเธอก็ไม่อยากห้าม เพราะโกรธกริดมาก แต่ก็ต้องห้าม เพราะกริดเลือดออกเยอะ เธอแค่อยากยิงขู่เท่านั้น แต่เขาไม่หยุด เธอต้องตัดสินใจป้องกันตัว ตั้งใจให้ถากเฉยๆ ไม่ได้คิดว่าจะยิงให้ตาย โดนเข้าไปสามนัด ยังมีแรงบ้าอีก นี่ถ้าอัคราไม่มา เธอยังไม่รู้อนาคตตัวเองเลยว่าจะเป็นยังไง ผู้ชายถึงจะเมาไม่มีสติ แต่แรงก็ยังมากกว่าผู้หญิง โชคดีของเธอเหลือเกิน พี่เข้มขา พี่เข้ม พอแล้วค่ะ พอแล้ว หญิงสาววิ่งเข้าไปหาอัครา ดึงเขาออกมา เลือดที่แขนของเธอยิ่งไหลมากกว่าเดิม หญิงสาวซวนเซจะล้ม อัครายอมถอยออก ชายหนุ่มรีบเข้ามารับร่างนั้นไว้ได้ก่อนที่จะล้มลงไป เลือดที่แขนเสื้อไหลออกมากกว่าเดิม ที่เข่ามีเลือดไหลซึมออกมา เขาฉีกแขนเสื้อสโรชาที่ขาดออก และมัดทบปิดบาดแผลเอาไว้ บัวจะโทรหาพ่อก่อนนะคะพี่เข้ม หญิงสาวหยิบโทรศัพท์เพื่อจะโทรหานายอาทิตย์ เขาดึงเธอเข้ามากอดไว้ พี่คุยเองครับ สโรชาอยู่ในอ้อมแขนแข็งแรงอีกครั้ง เธอรู้สึกจะเป็นลมเสียให้ได้ คุณอาครับ เกิดเรื่องที่ท้ายไร่ครับ น้องบัวบาดเจ็บไม่มาก แต่กริดเจ็บหนัก น้องบัวยิงไปสามนัดครับ อยากได้รถพยาบาลพาเขาไปหาหมอ น้องบัวปลอดภัยครับ ผมรอนะครับอา เขาเก็บโทรศัพท์ไว้กับตัวเอง โอบหญิงสาวไว้ด้วยแขนทั้งสองข้าง และสำรวจตามร่างกายของเธออีกครั้ง กฤษ จ้องมองมาที่เขาและสโรชาหน้าตาบูดเบี้ยวแทบจะหายเมา เขาเจ็บไหล่เลือดเขาออกเยอะมากนี่สโรชายิงเขาจริงๆทำไมเป็นแบบนี้เขาทำอะไรลงไปทำไมเป็นแบบนี้ เขาคิดแค่ว่าสโรชาต้องเป็นของเขา ถ้าเรื่องเลยเถิดสโรชาอาจยอมอยู่กับเขาและรักเขาบ้าง เขาคิดผิดมหันต์สโรชาไม่รักเขาเลยเธอแทบจะฆ่าเขาให้ตายคามือ ชายหนุ่ม คิดมาถึงตรงนี้ก็ร้องไห้ออกมาอย่างคนเสียสติ ตอนนี้เขาทั้งเจ็บใจและเจ็บตัวเสียใจมาก ภาพผู้ชายหน้าเข้มรูปร่างสูงใหญ่คนนั้นโอบกอดทนุถนอมเป็นห่วงสโรชา คอยกอดประคองหญิงสาวเอาไว้อย่างหวงแหน นี่เขาทำบ้าอะไรเขาทำอะไรลงไป บัวบัวกฤษขอโทษกฤษผิดไปแล้ว พูดได้แค่นั้นหลังจากนั้นเขาก็ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนคนเสียสติตลอดเวลา ไม่ถึงสิบนาทีนายอาทิตย์ลุงบุญก็มาถึง ลุงบุญไม่ฟังใครเลย ตรงเข้าไปที่กฤษและกระทืบเข้าไป ตบด้วยด้ามปืนอีกครั้งที่หน้าของกฤษ ซ้ำรอยเดิมที่อัคราต่อย ทำให้เลือดออกมากกว่าเดิมสโรชาเห็นกฤษนิ่งไปเลย ลุงบุญคงโกรธมาก ถ้าพ่อเธอไม่ห้ามไว้กฤษอาจจมกองเลือดตายอยู่ตรงนั้นแน่ๆพอพอพอพี่บุญพอก่อนแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วล่ะเอาตัวขึ้นรถไปส่งที่โรงพยาบาลเลยครับพี่บุญ หนูบัวเป็นยังไงบ้างลูกนายอาทิตย์เข้ามาดูบุตรสาวหญิงสาวโผล่เข้ากอดผู้เป็นพ่อไม่มีน้ำตาสักหยด บัวปลอดภัยดีค่ะ ดีแล้วลูกเก่งมากลูกสาวพ่อ เข้ม อาขอบใจนะที่มาช่วยน้องไว้ได้ทันเวลา ขอบใจมาก นายอาทิตย์เข้ามาสวมกอดสโรชา เดี๋ยวอากับลุงบุญจะพากฤษไปโรงพยาบาล เข้มกับหนูบัวพาสีนินกับมังกรกลับบ้านนะ พ่อเรียกพยาบาลมารอที่บ้านแล้ว เดี๋ยวทางโรงพยาบาลพ่อจัดการเองบัวไหวไหมลูก บัวพาสีนินกลับบ้านได้ใช่ไหม นายอาทิตย์ ถามบุตรสาว ไหวค่ะบัวไหวพ่อกับลุงบุญรีบไปเถอะค่ะกฤษน่าจะเสียเลือดมากบัวไม่แน่ใจว่ากระสุนฝังในไหม ลุงบุญกับนายอาทิตย์ขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ปล่อยรถเก๋งของกฤษไว้ที่ท้ายไร่ ชายหนุ่มเข้าไปประคองสโรชา หญิงสาวเดินขากระเพก เลือดที่แขนยังไหลซึม น้องบัวไปกับพี่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่ค่อยๆจูงสีนินไปเอง ไม่เป็นไรค่ะพี่เข้ม บัวไหวค่ะ พี่เข้มช่วยส่งบัวขึ้นหลังสีนินทีนะคะ ไหวเหรอครับน้องบัว เลือดเริ่มไหลเยอะแล้วนะครับ เขาพูดด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นเลือดที่ขาและที่ไหล่ของเธอซึมออกมาเยอะกว่าเดิม เชื่อบัวเถอะค่ะพี่เข้ม ช่วยอุ้มบัวขึ้นหลังสีนินทีเถอะค่ะ บัวว่าเร็วกว่าที่จะจูงมันไป นะคะพี่เข้ม หญิงสาวบอกเขาอีกครั้ง อัคราควบเจ้ามังกรตามหลังหญิงสาวไป เธอพาสีนินห่อกลับบ้านอย่างกับเหาะ สงสารจังเลย คงจะเจ็บมาก เขาไม่เห็นน้ำตาของหญิงสาวสักหยด อาการตกใจก็แค่ครั้งแรกเท่านั้น จากนั้นหญิงสาวก็ปกติ เขาห่วงเธอแทบบ้า ถ้าสโรชาเป็นอะไรไปมากกว่านี้ นายกฤษนั่นจะเหลือแต่ชื่อแน่นอน เขาสาบาน สโรชาไม่โวยวาย เธอนิ่งมาก นี่แหละผู้หญิงของเขาต้องแบบนี้ เขาควบเจ้ามังกรตามหลังหญิงสาวมาติดๆ ใช้เวลาไม่นานก็ถึงบ้านของเธอ น้องบัวน้องบัวระวังครับ เขารีบลงจากหลังเจ้ามังกร วิ่งเข้าไปรับร่างหญิงสาวที่กำลังโงนเงนบนหลังเจ้าสีนิน โชคดีที่เขาวิ่งมารับร่างบางนั้นได้ทัน พอดีกับที่ภัสราและพยาบาลออกมารอรับ พี่เข้ม ตายแล้ว น้องบัว เร็วค่ะพี่เข้ม ภัสราเห็นร่างของสโรชากำลังจะหล่นจากหลังม้าพอดี ดีที่พี่ชายเธอวิ่งเข้าไปรับทัน มาทางนี้ค่ะพี่เข้ม ทางนี้ อาจารย์ทราขา พี่เข้มกับน้องบัวมาแล้วค่ะ ตายแล้วหนูบัว โอ้ย เป็นแบบนี้ได้ยังไงลูก วางน้องลงบนเตียงไม้นี่เลยลูก โอ้ย หนูบัว ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ได้นะ คุณบัวแค่เป็นลมเฉยๆค่ะทุกคน เธอน่าจะช็อกและตกใจมาก เจ็บแผลที่แขนซ้ายและขาด้วย ไม่ต้องห่วงนะคะ พยาบาลบอกทุกคน พลางสำรวจแผลของหญิงสาว น้องบัว น้องบัว น้องบัวครับ ชายหนุ่มเอามือแนบกับแก้มของโสโรชา ค่อยๆลูบผมที่รุงรังนั้นอย่างเบามือ เป็นยังไงบ้างครับคุณพยาบาล เขาสำรวจร่างกายหญิงสาวตั้งแต่หัวไปจดปลายเท้า น้องบัวน่าจะข้อเท้าพลิกนะครับ มีแผลลึกที่แขนข้างซ้ายด้วย เขาบอกพยาบาล ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ขอชุดที่มีกระดุมหน้าแขนสั้นขาสั้นจะได้ใส่สบาย รู้สึกว่าจะมีแผลที่ขาข้างขวาด้วย ข้อเท้าพลิกจริงอย่างที่คุณผู้ชายบอกค่ะ ที่แก้มน่าจะโดนไม้หรือหญ้าบาด แต่ที่แขนนี้มากสุดค่ะ แผลลึก น่าจะต้องเย็บ ตอนนี้ดิฉันขอเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คุณบัวก่อนนะคะ รบกวนคุณภัสราช่วยนิดค่ะ จะได้ดูให้แน่ใจค่ะว่ามีแผลตรงไหนอีกไหม คุณภัสราคนเดียวก็พอค่ะ คุณจันทราพักได้เลยนะคะ อาการไม่น่าเป็นห่วง ดิฉันดูที่ศีรษะแล้ว ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไร นางพยาบาลหันมาบอกนางจันทราและอัครา มาเถอะพ่อเข้ม ให้คุณพยาบาลกับหนูพัดช่วยกันจะสะดวกกว่า พ่อเข้มก็ไปอาบน้ำได้แล้วลูก มอมเต็มที อ้าว นั่นเลือดนี่ เจ็บตรงไหนไหมลูก นางจันทราถามอย่างเป็นห่วง ผู้ชายคนนี้เป็นคนช่วยลูกสาวเธอ ถ้าไม่ได้เขา ลูกสาวของเธอจะเป็นยังไง เธอไม่อยากคิดเลย ถึงคราวเคราะห์จริงๆเลยหนูบัวเอ้ย ลูกของแม่ ไม่เป็นไรครับคุณอา อาจติดเลือดจากน้องบัว และเลือดจากในกริดนั่น คุณอาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมไปทันพอดี น้องบัวปลอดภัย ชายหนุ่มบอกกับนางเพื่อให้สบายใจ เขาเดินเข้าห้องของตัวเอง ตรวจดูปืนของสโรชา เหลืออยู่สองนัด เขาเชื่อว่าเธอไม่ได้ตั้งใจฆ่าให้ตาย แค่ยิงขู่เฉยๆ ดูจากวิถีกระสุน เขาเชื่อว่าหญิงสาวยิงปืนแม่น แค่คิดก็ใจหายมาก ดีที่เขาตื่นเช้าและตามไปทัน ถ้าเขาไปไม่ทัน อะไรจะเกิดขึ้นกับสโรชา ต่อไปเขาจะไม่ให้เธอคลาดสายตาเขาอีกเลย เจ็บตรงไหนไหมลูก จะได้ให้พยาบาลเขาทำแผลให้ นางจันทราถามชายหนุ่ม หลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย และตามออกมาดูสโรชา นอนให้พยาบาลเย็บแผลที่ต้นแขนซ้าย ที่ข้อเท้าที่พลิกมีผ้าพันไว้ แก้มซ้ายปิดด้วยผ้าก๊อซขาวสะอาด รวมถึงขาข้างขวามีแผลเหนือเข่าขึ้นมา มีผ้าพันแผลเรียบร้อย ถ้าเขาเจ็บแทนได้ เขาอยากเจ็บแทนหญิงสาว เรียบร้อยแล้วค่ะ อยากให้ช่วยย้ายคุณสโรชาเข้าไปในห้องดีกว่า ตรงนี้ลมเย็นมาก ดิฉันให้ทานยาแก้ปวด แก้ไข้ เดี๋ยวคงจะหลับ สักหน่อยจะมีไข้ เพราะระบมแผลที่เย็บ และแผลตามลำตัวค่ะ ให้เธอได้นอนพักสักหน่อย ต้องขอแรงคุณผู้ชาย ช่วยอุ้มคุณสโรชาไปที่ห้องพักทีค่ะ พยาบาลหันมาบอกอัครา ได้เลยครับ ขออนุญาตนะครับคุณอา ชายหนุ่มหันมาบอกนางจันทรา เขาตรงเข้าไปหาหญิงสาว น้องบัวขอโทษนะครับ พี่จะพาไปนอนในห้อง ตรงนี้เย็นเหลือเกิน เขาช้อนร่างหญิงสาวขึ้นมาแนบอก อุ้มเธอพาเดินไปที่ห้องพัก โดยมีนางจันทราและภัสราตามไปจัดที่นอนให้ อัคราค่อยๆวางร่างบางลงบนที่นอนขาวสะอาด พยาบาลตามเข้ามาจัดให้เธอนอนแบบสะดวกสบายที่สุด เรียบร้อยแล้วค่ะ สักพักคุณสโรชาจะหลับ แต่อาจไม่สนิทนัก เพราะช่วงเวลานี้แผลที่เย็บจะระบม ต้องมีคนเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ดิฉันจะอยู่ดูจนถึงช่วงเย็น คืนนี้จะให้ยาไว้ทาน พรุ่งนี้สายๆ ดิฉันจะมาล้างแผลให้ค่ะ พยาบาลบอกกับทุกคน ขอบคุณมากนะคะ คุณพยาบาล เราปล่อยให้หนูบัวพักก่อนดีไหมคะ ออกไปกินข้าวกลางวันกันก่อน นี่ก็บ่ายสองกว่าแล้ว ทุกคนยังไม่ได้กินข้าวกลางวันกันเลย นางจันทราบอกกับทุกคน เชิญทุกคนทานข้าวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเฝ้าน้องบัวเอง อัคราบอกกับนางจันทรา งั้นก็ได้ ฝากพ่อเข้ม ไปหนูพัด คุณพยาบาลไปกินข้าวกันเถอะค่ะ นางจันทราเดินนำทั้งสองออกไปที่ห้องครัว นางเริ่มสบายใจและโล่งอก อย่างน้อยลูกสาวนางก็ปลอดภัยแล้ว ชายหนุ่มเดินเข้าไปนั่ง ใกล้ๆโต๊ะข้างเตียงนอนของหญิงสาว เขาสำรวจร่างบางที่นอนอยู่บนเตียง อาการสลึมสลืออาจเป็นเพราะฤทธิ์ยาที่พยาบาลให้ทาน ใบหน้าสวยนั้นค่อนข้างซีด สงสารเหลือเกิน คงจะเจ็บมาก เห็นสภาพหญิงสาวแล้วเขายังเจ็บใจไม่หาย เขาน่าจะซัดนายนั่นให้สาสมกับที่ทำผู้หญิงของเขาเจ็บ อัครายกมือหญิงสาวมากุมไว้ไม่ปล่อย ถึงสโรชาจะมีรูปร่างสูงกว่าผู้หญิงทั่วไป แต่ถึงเวลาที่เจ็บแบบนี้ และอยู่กับเขาก็กลายเป็นคนตัวเล็กไปเลยทีเดียว เธอยังมีอาการสลึมสลือจากยาที่กิน แต่รับรู้ว่าชายหนุ่มอยู่ใกล้ๆ ทำให้หญิงสาวอุ่นใจว่าปลอดภัยแล้ว พี่เข้มหรือคะ บัวขอบคุณมากนะคะ หญิงสาวพยายามจะลืมตาและยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณเขา แต่ยกไม่ขึ้นเลย เธอรู้สึกปวดระบมไปทั้งตัว อยากจะหลับแต่ก็เจ็บระบมตามตัวมากๆ ไม่ต้องครับน้องบัว ไม่ต้องขอบคุณพี่ นอนพักนะครับคนดี ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว สบายใจได้ พี่จะเฝ้าน้องบัวเองนะครับ เขาวางมือที่ศีรษะหญิงสาวแล้วลูบเบาๆ เขาเห็นน้ำตาเธอไหลออกมา ไม่ต้องร้องนะครับ ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยทุกอย่างเลย พี่อยู่กับน้องบัวตลอดเวลา พักผ่อนนะครับ เขาดึงผ้าห่มผืนหนามาคลุมร่างบางไว้ เพื่อกันหนาว ไม่นานหญิงสาวก็หลับสนิท เขานั่งเฝ้าดูอาการเธออยู่อย่างนั้น สโรชานอนหลับไปนานมาก อาจเพราะฤทธิ์ยา เขาเผลองีบฟุบหน้าลงข้างเตียง โดยที่มือของเขายังกุมมือเธอไว้ตลอดเวลา พี่เข้มคะ ไปทานข้าวก่อนเถอะค่ะ คุณอากับลุงบุญเพิ่งกลับมา เผื่ออยากคุยกัน เดี๋ยวพัดเฝ้าน้องให้เองค่ะ พัดไปงีบมาแล้ว ไม่ต้องห่วงนาพี่เข้ม ไปเถอะค่ะ น้องปลอดภัยแล้ว ภัสราย้ำกับพี่ชาย เมื่อเห็นท่าทางของเขายังอยากที่จะอยู่ต่อ ทั้งที่ตัวเองก็เหนื่อยล้าเต็มที เขาเริ่มที่จะเจ็บข้อมือบ้างแล้ว ก็ได้ ฝากด้วยนะยายพัด พี่ไปหาคุณอาก่อน เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน อัคราเดินออกไปข้างนอก ไม่วายหันกลับมามองร่างบางที่นอนอยู่บนเตียง เขาสัญญากับตัวเองว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่มีวันปล่อยให้หญิงสาวไปไหนมาไหนคนเดียวเด็ดขาด